ขอต้อนรับท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับท่านสจก้องครับ เป็นท่านสจที่ท่านหลวงปู่ถามหาตลอด <laughs> ดีใจวันนี้ร่วมบุญกันนะครับแม่บุญทั้งหลาย อ่าเลยเชิญท่านประธานทั้งสองส่วนเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ก็อนุโมทนากับพันบุญเมื่อกี้ด้วยนะคะเลขสวยสวยค่ะสองหกแปดแปด สองหกแปดแปดนะคะผ่านเมื่อกี้แต่คนได้หมื่นหนึ่งเรายังคนละครึ่งนะคะขออนุญาตค่ะคนไหนได้หมื่นหนึ่งขอคนละครึ่งด้วยนะคะ นะคะหลวงปู่ประกาศเมตตานะคะท่านใดที่เก็บป้ายนี้ได้ไม่ว่าจะอยู่ในต้นไม้ต้นใดพยายามสอยลงให้ได้นะคะยอดเมื่อกี้อนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ค่ะเป็นเลขมหามงคลเป็นเลขคนจีนที่ถือว่ารวยไม่เลิกนะคะแปดแปดค่ะก็เป็นบรรยากาศของการถ่ายภาพเก็บภาพที่ระลึกไว้นะคะอย่างน้อยสิ่งที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์อดีตเจ้ากรมสารวัตรทหารบกนายทหารราชองครักษ์พิเศษนะคะซึ่งวันนี้ท่านได้มาเป็นคณะฝ่ายของฆราวาสนะคะโดยรับเมตตาจากหลวงปู่โชคนะคะอุตโมเป็นฝ่ายของ พระสงฆ์นะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านเทวัญ ลิปตพัลลภนะคะพร้อมกับคณะนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านภูมิสิทธิ์นะคะวังคีรีนะคะทุกท่านก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่นี่แล้วนะคะภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะเป็นลูกโป่งสี่แถวเขียนคำว่าวิศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาตินะคะอของคุณแม่ต้นบุญด้วยนะคะซึ่งเนื้อที่ที่นี่นะคะสิบเอ็ดไร่นะคะใช้เวลาเวลาทั้งหมดห้าปีในการบูรณะปฏิสังขรณ์รวมเป็นสถานที่ที่เราได้ทำวิปัสสนาในส่วนหนึ่งนะคะทุกๆมุมของวัดที่นี่นะคะต้นไม้ทุกต้นถูกปลูกด้วยมือหลวงปู่ทุกต้นเลยนะคะน่าภูมิใจนะคะที่เราได้อยู่ในผืนแผ่นดินนี้ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินที่อบอุ่นไปด้วยความรักแล้วก็ความรักสามัคคีด้วยกันค่ะ นะคะเสียงชัตเตอร์ดังกระหน่ำเลยนะคะเสียงเงียบหายใจก็ยังได้ยินอยู่นะคะสวยงามนะคะสีทุกสีเป็นความหมายของที่นี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแสดแล้วก็สีเหลืองนะคะก็ถือว่าหน่วยงานทุกๆหน่วยงานได้ร่วมด้วยช่วยกันอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าไม่มีย่าโมคนโคราชเมืองไทยอาจไม่มีภาคอีสานแต่เพราะมีแม่ย่าเป็นประการสภาพบ้านสภาพเมืองจึงเรืองรองเรามาหลอมใจกันลงตรงอยู่ที่วันมาฆบูชานะคะลำดับต่อไป จะเป็นการเปิดพิธีเปิดป้ายนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากหลายๆหน่วยงานก็ในฐานะของสำนักสงฆ์เองก็ขอขอบคุณญาติธรรมทุกคนญาติธรรมทุกท่านแล้วก็ได้เมตตาจากคณะสงฆ์ทุกๆวัดแล้วก็ทุกๆรูปนะคะที่ได้เมตตามาร่วมงานในวันนี้นะคะวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนะคะเป็นดิถี มาฆบูชาบารมีอีกบูชาหนึ่งนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจาก ท่านพันเอกกิตติศักดิ์ถาวรนะคะรอง ผู้บัญชาการทหารพลพัฒนาที่สองนะคะตัวแทนของ แม่ทัพภาคสองค่ะวันนี้ท่านก็ได้มาร่วมงานด้วยนะคะภาพทุกภาพจะเก็บไว้ในใจสิ่งที่ได้กลับไปคือความประทับใจในนามของสำนักหลวงปู่โชคเองขอให้ทุกท่านมีอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเมื่อกี้ยอดที่เราร่วมกันนะคะสองหกแปดแปดเลขยังไม่เคลื่อนใช่ไหมคะท่านใดจะต่อยอด หนึ่งหมื่น ก็เรียนเชิญนะคะเพราะว่าหลวงปู่ให้รางวัลจากการเก็บป้ายได้ยังไงแล้วสาธุสาธุสาธุแล้วก็สาธุค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธี จุดธูปเทียน เชิญนะคะขอจุดธูปเทียนในส่วนขององค์พระรัตนตรัยนะคะ สักครู่ค่ะ ขอทุกท่านพนมมือนะคะประธานจุดธูปเทียนฝั่งนี้ทุกคนพนมมือขึ้นเพื่อที่จะนอบน้อมองค์พระรัตนตรัยในขณะที่ท่านจุดธูปเทียนจิตเราตรงไปอยู่ที่พระพุทธรูปนะคะเป็นพุทธานุสติให้เราได้รู้ว่าเราอยู่อยู่ได้ในธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้าก็คือนะคะก็อย่างน้อยเราก็จะเห็นภาพดังต่อไปนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการ สักครู่ค่ะปู่ ท่านใดนะคะเจ้าหน้าที่เตรียมกรรไกรไว้ให้สามอันนะคะเจ้าหน้าที่เตรียมกรรไกรกับพานด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะ กรรไกรอยู่ไหนคะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเตรียมร้อยนะนะคะ นะคะให้ท่านประธานมอบกรรไกร นะคะลำดับแรกนะคะ นำเรียนกับนิมนต์หลวงปู่โชคอุตโมนะคะก็ เป็นองค์แรกนะคะลำดับต่อไปนะคะท่านเทวัญ ลิปตพัลลภนะคะเป็นลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะคะมาดามดรคุณแม่ต้นบุญนะคะวิสาขานะคะกรรไกรสามอันจะถูกตัดด้วยนะคะแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านภูมิสิทธิ์วังคีรีนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะพร้อมแล้วทางโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยก็จะได้เปิดเพลงเพื่อที่จะให้งานนี้สมบูรณ์แบบด้วยลักษณะของงานที่เรียบง่ายเรียนเชิญค่ะ
อ้าวอ๋อ ไกลมา ไม่ไปไหนอ่ะไม่ไปไหนอ่ะไม่มีไม่เลย ประธานมันต้องยื่นท่านประธานที่ยื่นให้ท่านประธาน มานี่มานี่
เอาวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาคนโคราช วันนี้น้ำใจ โดย ท่าน ลิปตพัลลภ ขอ ขวัญใจ แต่สมัยชาติชาย นะ
นะ
วันนี้วันนี้ท่านได้มา
วันนี้ท่านได้มาให้เกียรติ ที่ สำนัก
สำนักหลวงปู่พร้อมกับ
ปู่พร้อมกับ ทางด้านซ้ายมือ ของพลตรีวัชรินทร์ ที่ท่านได้เสียสละเวลามาร่วม
ที่ท่าน
ร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ถ้าหากพวกเราทั้งหลาย มีความประสงค์ สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลในวันนี้ปู่ก็มีความปลาบปลื้มยินดีกับคุณแม่ต้นบุญกับท่านประธานในพิธีทั้งทั้งพิธีเปิดและพิธีมอบรางวัล วันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาบุคคลเหล่านี้ บุคคลเหล่านี้เป็นคนดีสำหรับพวกเรา ชาวโคราช เขาจะไม่ดีตรงไหนก็แล้วแต่ แต่เขาเหล่านี้ดีกับคนโคราช คนโคราชเรามีความทุกข์ยากมีความลำบาก ขอให้พวกเราทั้งหลายอย่าลืม ท่านเทวัญ หรือ เดือดร้อนเรื่องใด ขอให้พวกเราทั้งหลายอย่าลืมพลตรีวัชรินทร์เดือดร้อนเรื่องใดเรื่องศีลเรื่องธรรมปรึกษาคุณแม่ต้นบุญ วันนี้ณสำนักสงฆ์หลวงปู่โชคนี้ มีความปลาบปลื้มยินดีที่ ท่านทั้งหลาย บุคคลแห่งชาติเหล่านี้บุคคลแห่งชาติเหล่านี้มาเป็นพิธีการพิธีเปิดเพื่อให้เทพเทวดาเพื่อให้ครูบาอาจารย์เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณแม่ย่าโมของเรา ช่วยปกปักรักษาช่วยดลบันดาลให้เขาเหล่านี้หากพวกเขาเหล่านี้มีความทุกข์มีความยากลำบากเรื่องใดก็แล้วแต่ ปู่โชคก็ขออ้างอิงถึงครูบาอาจารย์ เทพเทวดาหลวงปู่สวง ช่วยผลักดันสิ่งเสนียดจันไรสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้พวกเขาเหล่านี้พ้นภัยพ้นทุกข์ ให้พวกเขาเหล่านี้มีแต่ความสุขความเจริญพวกเขาเหล่านี้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดปรารถนาด้วยบุญด้วยใจอันแท้จริงแล้วขอบุญกุศลวันนี้ยกให้ท่านทั้งหลายผู้เป็นประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ
อนุโมทนา ขออนุโมทนากับคุณเทวันนะคะได้ต่อยอดมาหนึ่งหมื่นบาทอนุโมทนาบุญกับคุณ
รับได้เลย
เทวันลิปตพัลลภด้วยค่ะ
ที่ได้ ที่ได้ แล้วก็หนึ่งใบ
ข้างบนอีกหกแปดหกหกแปดข้างบน หกหกแปดกับหนึ่งหกแปด
โควิดมาไม่ทันหรอก
เอาไม่นานครับไม่นานครับขอแป๊บเดียวครับ
คนมีบุญมันไม่กล้าเข้ามาหรอก
หนึ่งสองครับ หนึ่งสอง อ่าต่อเลยครับ
หกแปดหกหกแปด
เลขอะไรนะหกหกแปด เดี๋ยวเราร่วมเปิดป้ายพร้อมกันนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แม่ตัด
ผู้ใดพบป้าย
ด้วยนะ
ด้วยนะครับ
เออคุณแม่จับด้วยจับจับกันไกลด้วยนะ ตัดนี่ใช่ไหมตัดตรงไหน อ้าว
โอเคนะคะเป็นบรรยากาศของการทำริบบิ้นอ่ะทุกคนชัยโยหน่อยเร็วไป สองนะคะหนึ่งหมื่นบาทอยู่ตรงนั้น
ตกที่ไหนเอ่ย
ออกมาสวยมากเลยหลังจากที่เราได้พลุขึ้นไปนะคะหนึ่งหกแปดใช่ไหมคะ อ่านอ่านที่จบเลยนะคะเดี๋ยวพิธีกรก็จะลืมค่ะหนึ่งหกแปดค่ะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้ส่งท่านรองแล้วก็คุณพิเศษคุณสุวงมาแล้วก็ขอขอบคุณนะคะของท่านเทวัญ ลิปตพัลลภแล้วก็ท่านพลตรีวัชรินทร์ สุวรรณรินทร์นะคะวันนี้งานทุกอย่างราบรื่นโดยดี
ให้ขออนุญาตเปิด
เสียงสวดสวดชยันโตก็บ่งบอกถึง
ถอยถอยหลังให้หน่อยนะครับถอยหลังให้หน่อยครับ
สิ่งที่เราได้ทำในกิจกรรมของงานวันนี้นะคะ
นะครับ
ซึ่งหลังจากวันนี้ไปลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการจัดลำดับที่จะมอบรางวัลมาฆบูชาอวอร์ดนะคะท่านใดยังไม่ได้แจ้งชื่อที่จะรับรางวัลเรียนเชิญนะคะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยแจ้งชื่อรับรางวัลอยู่ยังไงแล้วก็ เรียนเชิญนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้แจ้งชื่อที่จะรับรางวัลนะคะสิ่งที่ท่านจะได้รับกลับไปก็จะมีในส่วนของเทพเจ้าน้อยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้รับเกียรติบัตรใช้ขุนเอี่ยมก็ได้รับรูปที่ท่านได้รับรางวัลด้วยค่ะอนุโมทนาบุญกับท่านเทวันด้วยนะคะต่อยอดบุญเมื่อกี้หนึ่งหมื่นบาทเท่ากับยอดเป็นหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบแปดจดไว้ให้หน่อยนะคะหนึ่งสองหกแปดแปดครบหกตัวไหมคะ
นี่ก็ให้
อ่าถ้าไม่ครบหาเองนะคะตัวที่เหลือ
ประธานไปนั่งทำพิธีเพื่อรอ
หนึ่งสองหกแปดแปด
เชิญเชิญเชิญ
แล้วก็หางว่าวเมื่อกี้หนึ่งหกแปด เกินหกไหมคะตัดเองนะคะหนึ่งหกแปด อ่าหกข้างบนหกหกแปดนะคะกับหัวเป็นเก้าเก้าแปด เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะหกนี้เก้าไม่ได้ต่างกันเพียงแค่เรากลับหัว เลขเยอะมากเลยนะคะเลยนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะขอบคุณท่านเทวันนะคะนะคะได้ต่อยอดไว้ โคราชเป็นว่าเจ้าก็คือหลวงปู่ที่ต่อไว้ก็คือ ทางเมื่อกี้ที่เราได้บอกถึงนะคะหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ ส่วนยอดข้างบนมองเองนะคะ ได้ตามนะคะเก้าหกหกกับหกแปดแปดหรือเก้าหกหกแปดนะคะด้านบนค่ะ เอาเชิญนะคะก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะก็เรียนเชิ ท่านวัชรินทร์นะคะ ก็คือของ แล้วก็อีกรอสักครู่นะคะ
ที่จะรับรางวัลนะคะ
นะคะ
เชิญค่ะ
เวียนรายกับปรำโอเมียกลูลเวียนรายกับประบูนครูนายเวยรอดิเมียนานายเวยรอดิปกาครูนายเวยรอดิ
โอเคนะคะไม่
โอเคนะคะ
เกตา
ท่านไม่ได้มามือเปล่า
ไม่ท่านไม่ได้มามือ
มีเคมี
นะคะท่านเทวัญ
เปล่านะคะท่าน
เจี
ได้นำ
เทวันได้นำ
ยเจียเจีย
เจล
เจล
บายเจีย
แอลกอฮอล์กับแมสด้วย
แอลกอฮอล์กับแมสด้วยไหมคะ
ดอกเจียประมูลเจีย
ค่ะ
สิบ
เป็นเจล
เป็นเจลนะคะท่านใดจะรับเรียนเชิญนะคะพี่โตค่ะพี่โตคุณวัชรพลโตมนศักดิ์ได้นำมาด้วยค่ะ
ก็ดีเก้าก็ดีเอา มากู้ กู้ไว้กับมือ อ่า
อะไรนะคะ
ขอบใจนะ ขอบใจนะเจียเอออ่า
โอเคค่ะ ค่ะได้ต่อยอดบุญไว้แล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาทนะคะวันนี้ท่านได้นำเจล
มีอะไรเดี๋ยวบอกเออ
เก็บไว้เลยวันนี้วันดีแล้วก็จะเห็นอะไรอยู่ในนั้น
แอลกอฮอล์นะคะอยากให้ญาติธรรมทุกท่านไปรับกับมือนี้เลยค่ะ รับเลยค่ะ รีบรับเลยค่ะสี่ลังหรือสามลังคะ สี่ลังนะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสามลังค่ะญาติธรรมคะช่วยรับหน่อยนะคะเจลแอลกอฮอล์ค่ะขอขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ครับสำหรับในช่วงพิธีเปิดป้ายวิศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติต้นบุญวิสาขา นะครับในสำนักสงฆ์หลวงปู่โชคอุตโมคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านขอกราบขอบพระคุณคณะท่านนะครับท่านสสเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับสสขวัญใจ
รอรอ
ชาวโคราชจังหวัดนครราชสีมา
สิบห้านาที
นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านพี่อุทัยมิ่งขวัญนะครับประธานสภาเทศบาลนครนครราชสีมาตัวแทนจากท่านนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาท่านประเสริฐบุญชัยสุขขอขอบคุณท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะนครราชสีมาท่านสจก้องนะครับท่าน นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านนายก
ใช่
เทศมนตรีตำบลหัวทะเล นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแดงนะครับท่านผู้อำนวยการการกีฬา และการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะครับ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาร่วมบุญ สร้างบุญเพื่อใหญ่นะครับ นะครับต้องขอขอบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับเราก็ดูแลกันโดยเฉพาะท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์ครับนี่คือสส สนับสนุนนะครับ